Collins, I be.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยเนี่ยมันเป็นเวฟนะผมในเกม Play Together ว้าว นะครับผมคลิปนี้นะผมเรามีอะไรที่จะแบบว่าสุดแสนพิเศษเล็กๆน้อยๆครับผมมาพร้อมกับอัปเดตใหม่ครับผมอัปเดตครั้งใหญ่อยู่พอสมควรนะผมที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะผมก็คือทางนี้เลยนะครับผมโอ้โห อะไรครับเนี่ยน่านำเสนอสุดๆนะครับผมมันก็คือ Obby Race นั่นเองว้าวมันเป็นเหมือนกับเกมกระโดดกระโดดนะครับผมคือเดี๋ยวเราไปอธิบายในเกมกันเลยดีกว่านะผมวันนี้นะผมเราจะมาพูดนะมาอธิบายกับไอ้เนี้ยว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะผมว่าแบบเออวิธีเล่นนะแล้วพอไปถึงเส้นชัยแล้วอ่ะมันมีอะไรบ้างนะผมโอเคเราเดินมาตรงนี้นะผมจะบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกว่ามันอยู่บริเวณนี้นะผมบริเวณสนามเด็กเล่นตรงนี้นะผมเออจะมี quest เออของผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะผมก็อยู่ตรงสนามเด็กเล่นตรงสนามบาสตรงนี้นะผมก็เดินมานะผมแล้วก็เข้าไปคุยกับนักผจญภัยนะผมแล้วมันก็จะบอกวิธีเล่นนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูคำอธิบายเกมกันก่อนเลยนะผมคำอธิบายเกมก็คือยินดีต้อนรับสู่การวิ่งฝ่าอุปสรรคสามารถวิ่งไปวิ่งมาผ่านด่านที่มีอยู่มากมายได้ที่นี่ ลองเคลียร์ด่านด้วยการกระโดดแล้วก็หลบหลีกอุปสรรคดูสิ นอกจากนี้ยังเรียกเพื่อนมาวิ่งเล่นไปพร้อมกันได้อีกด้วย ถ้างั้นก็ออกตัวเลยทุกคนอ่าประมาณนี้ผมคือง่ายๆเลยคือวิ่งผ่านอุปสรรคนะผมมาเดี๋ยวมาดูกันนะผมกดปุ่มเพย์เข้าไปเลย พอเข้ามานะผมมันจะมาอย่างนี้เห็นป่ะเนี่ยคือเนี่ยคือด่านที่แบบเยอะมากๆนะครับผมอ่าคือตอนแรกทุกคนเข้ามานะผมทุกคนจะไปเกิดที่ด่านที่หนึ่งนะผมมองทางซ้ายบนนะผมทุกคนจะเป็นเลขหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเคยเล่นครั้งแรกนะผมแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่งเคยแบบว่าเล่นต่ออ่ะคือยังไงดีอ่ะถ้าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกมันจะเป็นด่านหนึ่งนะผมแล้วพอเล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆนะแล้วก็ออก ออกออกใช่ไหมกดกดทางขวาเนี้ยออกนะผมแล้วก็กดเข้าเกมมาใหม่อ่ะมันจะมาเริ่มจากด่านล่าสุดที่เราออกไปนะผมหรือมัน save ด่านนั่นเองนะผมแล้วก็จะมีเวลาทางด้านบนเห็นไหมที่มันนับอยู่ยี่สิบหกกว่านาทีนั่นน่ะอันนั้นนะผมมันก็จะนับต่อจากที่เราเคยเล่นคราวที่แล้วด้วยนะครับผมอ่าหลักๆก็คือมันเป็นด่านที่แบบวิ่งไม่ใช่วิ่งโดดเรื่อยๆเอาสนุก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 มันจะตันอยู่ที่ปัจจุบันนะผมปัจจุบันมันจะตันอยู่ที่สองร้อยด่านนะครับผมผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อะไรอย่างจุดประสงค์หลักของเกมนี้นะผมคิดว่า พอถึงสองร้อยด่านแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรนะผมคือมันก็อ่านระหว่างทางอาจจะมีแบบเนี่ยเห็นหีบตรงนู้นมาหีบเห็นหีบตรงนู้นมานั่นน่ะนู่นนะครับผมคือระหว่างทางมันก็อาจจะมีของให้เก็บอะไรอย่างนี้นะผมแต่ถ้าถามว่าพอครบสองร้อยแล้วมีอะไรไหมมันก็ไม่ได้มีอะไรนะผมแค่แบบว่าเหมือนแบบอารมณ์แบบยังไงเดียแบบอารมณ์แบบ ขิงกับเพื่อนอะแบบขิงกับเพื่อนอะว่าอ่าฉันสองร้อยด่านด้วยเวลาที่น้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะผมคืออารมณ์แบบใครได้เวลาน้อยกว่าก็ดูแบบอ่าดูดูแบบเก่งเทพอะไรอย่างนี้นะผมใช้เวลากระโดดกระจิ๊ดเดียวอะไรอย่างนี้เนี่ยพอมาเหยียบ checkpoint ก็จะเพิ่มด่านเข้าไปอีกครับผมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยประมาณนี้ครับผมโดดชิวๆอ้าวตกตามไปเลย <laughs> โดดชิวๆประมาณเนี้ยไม่มีอะไรนะผมแล้วก็อ๋อมี item ทางขวาด้วย อ่ามี item ทางขวาด้วยครับผมก็อันนี้นะผมเออที่เหมือนกับรูปจรวดนี่ครับผมสามารถกระโดดได้สองครั้งแล้วก็ลูกไฟอันนี้เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็อันนี้ทำให้ตัวเบาแล้วก็กระโดดได้สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็อันขวาสุดก็คือแม้จะโดนตัวต่อเข้าก็ไม่ตายนะผมแบบแบบบางทีมันจะมีแบบไอ้ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรไอ้แสงแสงอะที่แบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพาไปดู อ่านะข้างหน้าน่าจะมีนะผมเดี๋ยวตรงนี้โดดไปก่อนโอเค basic อ้าว basic basic <laughs> เว้ย โอเคโอเคโดดไปโดดอ้าวตกอีกอะไรเนี่ยไม่น่าตกได้เดี๋ยวมันเกิดข้อผิดพลาดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอออย่างงี้คือด่านพวกนี้มันง่ายนะผมอ่าอะไรอย่างเงี้ยแสงแสงนี่เห็นปะถ้าเราโดนอ่าเราก็จะตายครับผม item item อัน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 ขวาสุดมันก็จะช่วยเราได้นะครับผมอ่าหลักๆก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเออเกมใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะผมจุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือพอครบสองร้อยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะผมนอกจากแบบอารมณ์แบบว่า ขิงกับเพื่อนนะผมว่าแบบฉันถึงสองร้อยด่านแล้วใช้เวลาน้อยกว่ามากๆเลยอะไรอย่างนี้อารมณ์แบบ อารมณ์แบบอย่างนั้นแหละ <laughs> อารมณ์แบบอย่างนั้นแหละเออนะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากมาเล่นกันก็มาเล่นกันได้เลยนะผมก็กดเข้ามาที่ไอ้ตรงเมื่อกี้นะผม Obby race อุ้ยนี่ไงกล่องของขวัญอ่าก็จะได้รับกระตัง อ่านิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> นะครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยอ่าใครอยากจะมาเล่นนะผมก็มาเล่นตรงเมื่อกี้ได้เลยนะผมมันอยู่แถวๆสนามเด็กเล่นนั่นแหละนะผมก็ลองมาดูนะผมอ่า แล้วก็อ่ะเดี๋ยวออกให้ดูนะผมตอนนี้ผมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยียบตรงนี้ก่อนอ่ะตรงนี้ผมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกด่านนะผมผมจะกดออก อ่าออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอกลับเข้าไปใหม่นะครับผมโอเค มาเอ่อกลับเข้าไปใหม่เลยนะครับผม อ่าพอเรากลับเข้ามาใหม่ใช่ไหมทุกคนอ่ามันก็จะอ่าดูดีๆนะ นี่เห็นปะทางซ้ายบนนะผมมันก็จะ checkpoint เห็นปะด่านที่ผมเล่นครั้งล่าสุดนะผมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะผมแล้วเวลาข้างบนก็จะดำเนินต่อไปจากคราวที่แล้วที่เราออกไปนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่แบบว่าเล่นทีเดียวไม่จบสองร้อยด่านก็ ใครที่เล่นแบบไม่จบทีเดียวสองร้อยด่านก็แบบว่าอ่าเข้ามาเล่นต่อได้เรื่อยๆเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ก็แวะๆมาเล่นกันได้นะครับผมชิวๆไปมันเล่นง่ายนะครับผมมันเล่นง่ายเออจัดไป ก็เมื่อเราถึงสองร้อยด่านเรียบร้อยนะผมทางบอร์ดของเรานะผมก็จะมีเออชื่อของเรานะผมที่แบบว่า <laughs> ทำชั่วโมงได้นานมากๆนะครับผมอ่าก็นั่นแหละนะผมก็จะบอกว่าเราได้ชั่วโมงกี่ กี่คือเราเล่นกี่นาทีนะครับผมในการเออวิ่งผ่านอุปสรรคสองร้อยด่านอันนี้นะครับผมอ่าก็อย่าลืมรับกงรับกล่องของขวัญกันด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดเข้าไปนี่อ๋อถ้าเกิดว่ากลับเข้าไปนะผมก็คือจะเคลียร์ทุกด่านนะผมแล้วก็กลับไปยังจุดเริ่มต้นนะผมก็คือเล่นวนไปวนไปวนไปนะผมก็ไม่มีอะไรครับผมแต่ว่าเออ ทำคะแนนให้มันรู้สึกว่าทำคะแนนให้มันไวกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะผมทำสถิติใหม่ให้มันไวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมอ่า อ่าก็บอกเรียบร้อยนะผมบอก เอฟ ซี นะครับผมมาเริ่มใหม่พร้อมกันนะครับทุกคนอ่าเคลียร์ด่านแรกแล้วผมตอนนี้ด่านสองร้อยแล้วนะผมมาเดี๋ยวเรามาเคลียร์ด่านกันนะผมอ่าไป อ่ามันก็จะเริ่มพอกดปุ๊บมันก็จะเริ่มกลับมาที่ด่านหนึ่งใหม่นะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็จับเวลาใหม่ให้มันไวกว่าเดิมนะครับผมอ่า ทักทายหน่อยครับผม เอฟ ซี โอเค นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำเกมใหม่ที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็มาเออพูดนะครับผมว่ามันมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างอ่ะนะครับผมบางทีก็บางทีมันก็มียากๆง่ายๆวนๆกันไปนะเราอย่าไปหัวร้อนนะครับผม <laughs> เออใจเย็นนะครับผม อ้อเดี๋ยวมือลั่น <laughs> นั่นแหละนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมแล้วถ้าชอบนะผมเออก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ See you.